Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับชาวราศีสิงห์ลัคนาราศีสิงห์ด้วยนะ วันนี้นะคะ ชาวสิงห์ค่ะ เรามาดูพลังงานภาพรวมนะคะ ความรักส่งท้ายปีกันแล้วนะ ในช่วงเดือนนะคะธันวาคมความรักของชาวสิงห์เป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มต้นกันเลยนะ ชาวสิงห์ทุกท่านนะคะ พลังงานในช่วงนี้ของชาวสิงห์เป็นอย่างไรเอ่ยสองไม้เท้ามาเลยสองไม้เท้านะคะ หลายท่านมองไปในอนาคตนะสำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์หลายท่านก็อยากให้ความรักมันเติบโตไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นสำหรับใครนะคะที่ยังโสดอยู่ก็เริ่มรู้สึกว่าอยากจะมีคู่ชีวิต อยากมีใครสักคนที่อยู่เคียงข้าง เพื่อที่ว่าเราจะได้มีเป้าหมายในการใช้ชีวิต อยากเดินออกไปข้างหน้า อยากพบเจอกับคนที่เหมาะสมนะคะ รู้สึกถึงการที่เราจะกลับมามีไฟกลับมามีกำลังแรงกายแรงใจในการมองหาความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นอีกครั้งนะ พลังงานแห่งการประสบความสำเร็จค่ะ แอบรักแอบชอบใครอยู่นะคะ หรือว่าคุยกับใครอยู่คุยกันมาในระยะห่าง คุยกันมาในสถานะเป็นเพื่อน คุยกันมาในอยู่ในจุดที่เราเองก็เริ่มมีความหวังว่าอยากจะสานสัมพันธ์มันบ่งบอกว่ากำลังจะประสบความสำเร็จนั้นนะ ชาวสิงห์ค่ะมีพลังงานของการที่คุณกำลังจะได้ move on ออกจากความเหงาแล้ว ใครที่โสดอยู่เนี่ยจะได้เจอคนที่เรารู้สึกว่าถูกใจนะ จะมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณถูกใจเขามากๆ จนเราอยากจะสละโสดนะThe Moon นะคะ The Moon นะ บางท่านเนี่ยจริงๆ ลึกๆ ก็ยังมีความรู้สึกยังกลัว หรือบางท่านนะคะ ยังคิดถึงคนรักเก่าคิดถึงนะคะ เรื่องราวในอดีตที่เราเคยเจอใครสักคนที่ถูกใจนะ มันก็จะกลับมาในช่วงเวลานี้ทำให้คุณจะกลับไปสนใจเขาอีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ พลังงานของความเป็นหกถ้วยเนี่ยมีรักครั้งเก่ากลับมาแน่นอนนะ หรือว่าเป็นรักต่างวัยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นพลังงานของเพื่อนเก่าคนที่เคยเรียนเคยทำงานด้วยกันเคยอยู่แผนกเดียวกันนะคะ มีจุดที่ทำให้เราได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็กลายเป็นความรู้สึกดีๆ มันกลับมาเกิดขึ้นนะ กลับมาจูนกันใหม่ กลับมาเจอกันใหม่ ความรู้สึกดีๆ มันก็ยังจะสามารถสานต่อกันไปในทิศทางที่เราจะมีความสุขได้เช่นเดียวกันนะคะ คนโสดนี่บอกเลยว่ามีแนวโน้มสูงมากๆนะที่จะได้สละโสดชาวสิงห์หรือบางท่านนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอกับรักต่างวัย รักต่างวัยรักทางไกลนะคะ คนต่างจังหวัดคุยกันจากออนไลน์นะคะ หรือเคยเป็นเพื่อนกันใน โซเชียลมีเดียอยู่แล้วเนาะใน Facebook ใน Instagram ในช่องทางใดก็ตามเนี่ย แต่เราไม่เคยคุยกันมาก่อนนะ มันจะมีพรหมลิขิตหรือว่าโชคชะตาที่ทำให้คุณได้พูดคุยกันสื่อสารกันในช่วงเร็วๆนี้ พอเราได้สื่อสารกันได้คุยกันแล้วมันกลายเป็นว่า ไอ้ความคุ้นเคยกันนะคะความรู้สึกที่เหมือนเราคุยกันเนี่ยกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งก็ยังเป็นความรู้สึกที่เราคุยกันได้สบายใจนะต่อกันติดเหมือนเดิมเลยเนาะหรือนะคะบางท่านนะมีพลังงานของคนที่เขาเนี่ยก็อาจจะพยายามจีบคุณมาตลอดแต่ด้วยอดีตที่เราไม่ได้รู้สึกว่าถูกใจกันนะคะมันก็บ่งบอกว่าตอนเนี้ยเขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งแล้วก็เข้ามาจีบอีกครั้งนะคะมีพลังงานของชาวราศีพิจิกเข้ามาด้วยนะชาวราศีพิจิกชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์มีพลังงานของคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ชัดเจนในอดีตนะคะจะกลับคืนมาแล้วก็ต้องการสำหรับการที่อยากจะเรียนรู้แล้วก็ต้องการที่จะจีบคุณเลย ทันทีนะเพื่อที่ว่าให้เราได้คบกันให้เราได้สานสัมพันธ์กันนะคะใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะมีความรักที่ดีอยู่แล้วที่ผ่านมาเราอาจจะตัดสินใจบอกจบความสัมพันธ์กันไปแยกกันอยู่ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตนะคะแต่ความรักที่มันอาจจะด้วยมีพันธะมีภาระที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่ทำให้เขานะพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง พยายามที่ยังจะกลับคืนมาในชีวิตคุณอีกครั้งนะคะกลับมาทำดีทุกสิ่งอย่างเพื่อที่จะรักษาคุณเอาไว้นะคะแล้วก็กลับมาเป็นคนดีคนใหม่ของคุณช่วงนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยจะเป็นผู้ได้รับนะคะเป็นช่วงเวลาที่จะมีคนพยายามที่จะเข้ามาในชีวิตคุณโดยที่คุณไม่ต้องพยายามทำอะไรเลยนะพลังงานของชาวสิงห์เนี่ยจะบอกว่าช่วงนี้มันจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเน้นในเรื่องของการที่เราเนี่ยนะคะอยู่กับสิ่งที่เราชอบอยู่กับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราสนใจใครรู้สึกว่าเราเป็นคนที่มี active หรือว่าขยันทำงานเนาะก็จะบ้างานนะทำงานหนักทำงานมากขึ้นทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างคือทำอะไรก็ได้อะค่ะที่คุณจะรู้สึกว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จโดยที่ไม่ต้องการการเติมเต็มจากใครเนาะคนโสดอยู่เนี่ยมันบ่งบอกว่าคุณจะพยายามทำตัวเองให้ดีนะคะมีเสน่ห์มีราศีมีออร่าแล้วก็ดึงดูดให้คนเก่าๆเนี่ยแหละพยายามที่จะกลับมาสนใจคุณอีกครั้งโดยที่คุณจะไม่ได้รู้สึกถึงความอยากจะพยายามทำอะไรเพื่อที่จะรั้งใครเอาไว้นะคะใครที่คุยกันอยู่แล้วคุยกันทางไกลนะที่ผ่านมาเราอาจจะเฝ้ารอเขามาตลอดเมื่อไหร่จะชัดเจนเมื่อไหร่เขาจะติดต่อมานะคะเมื่อไหร่เราจะได้พูดคุยกันแต่ในเวลานี้นะธันวาคมนี้เนี่ย คุณจะไปเน้นทำให้ผลลัพธ์ในสิ่งที่คุณตั้งใจทำเนี่ยให้มันประสบความสำเร็จมากที่สุดขยันทำงานจนกว่าที่คุณจะรู้สึกว่ามันถึงเป้าหมายเนี่ยนะคะขยันออกกำลังกายขยันเสริมสวยเสริมหล่อนะคะขยันพัฒนาตัวเองนะคะขยันทำให้ตัวเองเนี่ยได้ออกไปพบเจอกับสังคมมากมายเนาะไปเจอเพื่อนเจอคนใหม่ๆเจอคนแปลกหน้า ไม่หมกมุ่นอยู่กับการรอคอยนะทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าคุณมีทางเลือกคุณมีโอกาสในการที่คุณจะไปใช้ชีวิตโดยที่ไม่ได้ว่าจะต้องมาจมปักในการรอคอยคนคนนี้นะคะพลังงานของคุณเนี่ยมันบ่งบอกว่าเราจะกลับมาให้ความสำคัญนะอาจจะมีอีโก้บ้างนิดๆนะช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ก็ต้องระมัดระวังอีโก้ของตัวเราเองที่มันจะเกิดขึ้นด้วยละกันนะคะเนาะรวมไปถึงเนาะช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะเป็น ช่วงแบบผ่อนคลายนิดนึงค่ะอาจจะเป็นช่วงส่งท้ายปีเราก็จะเน้นในการทำเพื่อเป้าหมายของตัวเราเองเราจะไม่เน้นในการทำเพื่อเป้าหมายของการมีชีวิตคู่เนาะสำหรับคนโสดอยู่เนี่ย เราจะเน้นทำเพื่อตัวเองเราจะไม่ได้เน้นว่าเราจะต้องไปสร้างเนื้อสร้างตัวกับใครจะต้องนะคะเก็บเงินเท่าไหร่เพื่อต้องไปสร้างเนื้อสร้างตัวหรือไปแชร์ไปอะไรเนาะช่วงนี้ก็คือเราดูแลตัวเราเองได้นะคะเราให้ความสำคัญกับตัวเองเราเติมเต็มเติมกำไรให้กับชีวิตตัวเองได้แบบเต็มที่โดยที่เราไม่ได้คาดหวังด้วยว่าในอนาคตมันจะเป็นรักแท้หรือเปล่าหรือว่าหากเกิดเราคุยกันไปแล้วถึงจุดที่มันไม่ใช่เราก็พร้อมสำหรับการ move on นะพร้อมสำหรับการที่จะไม่เสียหลักกับความรักนะพร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่เลยทันทีนะคะแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะไม่ปิดกั้นด้วยบางท่านเนี่ย เราอาจจะโสดมานานมันบ่งบอกว่าคุณพร้อมอะค่ะสำหรับการที่จะจบกับ ความสัมพันธ์ในอดีตจริงๆเนาะบางท่านลืมรักครั้งเก่าไม่ได้หรือบางทีเรายังมีความหวังสำหรับการกลับมานะในช่วงนี้ธันวาคมนี้ด้วยความที่มันจะหมดปีนะคะมันก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเด็ดขาดกับการจบได้ชัดเจนมากขึ้น คุณก็พร้อมสำหรับการที่จะจบความรู้สึกที่ไม่อยากจะไปหมกมุ่นไปรอคอยอะไรแล้ว นะคะพร้อมสำหรับการไปเริ่มต้นใหม่พร้อมสำหรับการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบเจอกับผู้คนใหม่ๆนะคะสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาเพื่อที่ว่าเราเนี่ยจะได้ move on เนาะ move on ออกจากสิ่งเดิมนะคะที่มันจะต้องทำให้คุณเนี่ย เหมือนกับจมปักหรือแบบรอคอยแบบไม่มีทิศทางนะมันก็ถึงเวลาแล้วสำหรับการที่นะคะถ้ามีคนเก่ากลับคืนมา ถ้าคุณรู้สึกว่ามันเป็นความรักเก่าที่มันไม่มีอะไรดีขึ้นมาหรือมันไม่ได้มีอะไรที่คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องวนกลับไปอยู่ในจุดนั้นเนี่ยมันก็บ่งบอกว่าชาวราศีสิงห์เนี่ยคุณพร้อมสำหรับการเป็นมิตรภาพนะเราก็เริ่มต้นในบทบาทใหม่ ที่ไม่ใช่ในเชิงชู้สาวแบบเดิมนะคะแล้วก็พร้อมสำหรับการที่จะให้โอกาสให้อภัยกับสิ่งที่มันเคยผ่านมาเพราะเราก็รู้สึกไม่อยากจะเก็บไปคิดเพราะเหมือนมันคิดเนี่ยเนาะสองดาบมันเหมือนมันยิ่งทำให้คุณเนี่ยรู้สึกแบบลังเลใจนะคะกับการที่จะตัดสินใจเพื่อเริ่มต้นใหม่ตลอดเวลาเลยเราเองไม่อยากจะต้องตกไปอยู่ในความรู้สึกแบบนั้นแล้วนะคะหรือใครนะที่คุยกันมานานไม่ชัดเจนสักที คุณพร้อมสำหรับการ move on ทันทีนะไม่ชัดเจนไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตามนะหรือใครที่รักแล้วอยู่ไกลกันเนี่ยไม่ได้เดทสักทีไม่ได้เจอสักทีไม่เปิดตัวสักทีเนี่ยไม่มีความกระตือรือร้นสำหรับการที่จะทำให้ความสัมพันธ์มันจับต้องได้คุณพร้อมสำหรับการจะ move on ทันทีเช่นเดียวกันนะคะเป็นช่วงแห่งการลดละสิ่งที่มันไม่ดีต่อจิตใจเนาะอะไรที่มันบั่นทอนอะไรที่มันทำให้คุณรู้สึกว่า ถ้าเราอดทนไปแล้วแล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นมาคุณก็ไม่รู้จะทนไปทำไมเนาะเพราะว่าอัศวินไม้เท้านะคุณกำลังมีไฟกับการใช้ชีวิตอะชาวสิงห์คุณกำลังมีไฟกับการที่คุณจะวิ่งไปข้างหน้า คุณกำลังมีไฟกับการที่คุณจะเปิดโอกาสให้ตัวเองมีมุมมองใหม่ๆกับการใช้ชีวิตกับการมีคู่ชีวิตกับการมีความรักนะคะแล้วก็คุณพร้อมสำหรับการ move on ด้วย8ถ้วยพร้อมสำหรับการเดินหันหลังไปสู่แสงสว่างนะคะแสงสว่างแห่งชีวิตดวงใหม่ที่จะทำให้คุณกลับมามีความสุข เนาะใครไม่ชัดเจนเนี่ยคุณก็พร้อมสำหรับการ move on เนาะแต่ใครที่อาจจะเป็นคนที่เราเคยคุยเคยจีบกันนะคะเข้ามาแล้วถ้าคุณเห็นถึงความพัฒนาของเขาว่าเขาดูมีเป้าหมายคุณก็พร้อมสำหรับการที่จะนะคะเรียนรู้ศึกษานิสัยใจคอคุณไม่เร่งรีบนะแต่ว่าความเร่งรีบความใจร้อนของคุณในช่วงธันวาคมนี้คือ อย่างน้อยๆเนี่ยต้องมีความชัดเจนให้คุณเห็นนะคะว่า ปลายทางและเป้าหมายมันพอจะเป็นไปได้ไหมถ้ามันเป็นไปไม่ได้มันคบกันไม่ได้ก็ขอให้มันมาจากความสัมพันธ์ที่เราไปกันไม่รอดไม่ใช่มาจากความไม่ชัดเจนหรือว่าคบกับคนไม่มีเป้าหมายไม่มีอนาคตเนาะ จะเห็นได้ว่าช่วงนี้ใครมีคู่นะจะบอกเลยว่าคุณจะค่อนข้างเคี่ยวเข็นนะ กับคู่ชีวิตของคุณพอสมควรนะว่าสรุปว่าคบกันไปเนี่ยจะแต่งงานกันไหมจะมีลูกมีบุตรบริวารหรือเปล่าหรือว่า นะใครที่เป็นครอบครัวกันแล้วเนี่ยก็เราก็จะโฟกัสในเรื่องของการสร้างรากฐานชีวิตให้มันมีความมั่นคงซื้อบ้านไหมซื้อรถไหมนะ โรงเรียนลูกเต้าบริวารเนี่ยคือเราจะมีการวางแผนเป็น step step เพื่อการที่ เมื่อเข้าสู่ปีใหม่แล้วเนี่ยเราไม่อยากจะต้องกลับมาอยู่ในจุดที่นะคะใช้ชีวิตไปวันๆชาวราศีสิงห์เนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการที่อย่างน้อยในการที่จะเลือกคบกันเลือกกันเป็นคู่ชีวิตเนี่ยเราต้องจับมือกันไปแล้วมีเป้าหมายสำหรับการหลุดพ้นออกจากความยากลำบาก บางท่านไม่ได้ยากลำบากแต่ว่ามันจะต้องได้ดีกว่านี้มันจะต้องเติบโตกว่านี้มันจะต้องไปอยู่ในจุดที่เรารู้สึกว่า นอกจากจะไม่ปล่อยมือกันแล้วเนี่ยจะต้องพยายามนะคะในการสนับสนุนให้ชีวิตไปข้างหน้าด้วยถ้าจะมาคบกันไปนะคะเป็นคู่ชีวิตกันไปวันๆนะคะแบบนี้คุณรู้สึกว่าชีวิตคุณมีเป้าหมายขึ้นเนาะชาวสิงห์จะขยันขึ้นด้วยนะคะเนาะก็เลยอาจจะทำให้คุณเนี่ย จะขยันทำมาหากินนะแล้วก็มีเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะอะไรที่มันไม่ดีอะไรที่มันเป็นสิ่งที่ผิดอะไรที่มัน ทั้งผิดศีลธรรมผิดจรรยาบรรณสำหรับการเป็นครอบครัวเป็นคู่ชีวิตเนี่ยคุณพร้อมสำหรับการบัญชาการว่าควรที่จะต้องยุติจะต้องจบ ถ้าไม่จบนิสัยนี้มันก็จะต้องจบในความสัมพันธ์หรือตัวเราเองเนี่ยเรารู้ตัวเองมากขึ้นนะคะรู้ในสิ่งที่เราอยากจะเป็นความสัมพันธ์ให้มันดีเนาะหรือเดินไปในทางที่มันดีเดินไปในจุดที่มันดีอะไรที่มันไม่ดีเราก็พร้อมที่จะเลิกลดละเลิกเนี่ยจะเห็นได้ว่า เราจะมีโอกาสสำหรับการได้คุยกันเรื่องเก่าๆบางทีขุดกันเรื่องเดิมตั้งแต่สมัยต้นปีนะมกราคมปีที่ผ่านมาเนี่ยมาคุยนะคะแล้วก็นะมาประชุมกันเลยนะมกรากุมภามีนานะคะเมษาเนี่ยมีอะไรที่คุณไม่สบายใจนะคะแล้วคุณต้องการให้ในปีหน้าฟ้าใหม่ปีถัดไปเป็นไปในทิศทางใดเราจะมีโอกาสในการได้คุยอะไรที่มันค่อนข้างซีเรียสนิดนึงนะคุยกันเรื่องของการวางแผนอนาคตนะคะคุยกันเรื่องของนะคะ เรื่องของชีวิตที่เราจะต้องไปต่อคุยกันเรื่องของการทำงานทำอะไรเพิ่มไหมสร้างเนื้อสร้างตัวไปพร้อมๆกันหรือเปล่าหรือนะช่วงนี้นะคะใครที่โสดอยู่เนี่ย คุณมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตนะคะมีทัศนคติใหม่ๆสำหรับการที่คุณจะตั้งใจทำเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณคบใครคุยกับใครคุณจะให้ความชัดเจนตั้งแต่การคุยเลยว่าเรามีเป้าหมายตรงกันหรือเปล่าเราคุยกันรู้เรื่องไหมเราคุยภาษาเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยค่ะเรามีความคิดความอ่านที่มันตรงกันไหมถ้ามันตรงกันนะคะคุณก็พร้อมสำหรับการที่จะไปต่อแต่ถ้าไม่ตรงกันแล้วคุณประเมินแล้วมันไม่มีจุดไหนเลยที่เราจะจูนกันได้คุณก็พร้อมสำหรับการยุติที่จะคุยไม่เสียเวลาคุย5เดือน6เดือนนะคะ ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ย4วัน7วันแรกเนี่ยคุณรู้สึกว่าไม่ได้แล้วเป้าหมายมันไม่ได้แล้วคุณพร้อมสำหรับการจบเพราะคุณรู้สึกว่าการให้ความสำคัญกับใครสักคนหนึ่งมันเหมือนเป็นการเสียเวลาเสียเวลาตัวเราเองด้วยเสียเวลาเขาด้วยเสียเวลาอนาคตด้วยมันไม่ใช่เนี่ยค่ะ เวลาเหลือๆที่เราจะมาในการแบบดูกันไปนะเราต้องรู้อะค่ะว่าเป้าหมายเราตรงกันไหมถ้าเป้าหมายตรงกันก็นะคะคุยกันไปได้ศึกษากันไปแต่ถ้านิสัยอะไรมันไม่ตรงกันเนี่ยเดี๋ยวเรามาปรับเปลี่ยนถ้าเปลี่ยนไม่ได้มันก็ต้องจบนะคะ มันจะเป็นประมาณนั้นไปนะคะหรือคนที่นะโสดอยู่เนี่ยมันบ่งบอกว่าอาจจะมีพลังงานของคนที่เกิดวันจันทร์คนที่เกิดในชาวราศีพิจิกคนที่เกิดในชาวธาตุไฟรักต่างวัยคนต่างชาติเนี่ยนะคะ หรือคนที่เราเคยรู้จักเคยเรียนกันมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วมาเจอกันใหม่เคยทำงานด้วยกันมาตั้งแต่ที่ทำงานเก่ามาเจอกันใหม่อะไรประมาณนี้นะคะก็ถือว่ามันจะเป็นบรรยากาศที่ช่วงเนี้ยชาวสิงห์นะเราจะมีไฟในการใช้ชีวิตเนาะมันเป็นเหมือนกับจุดเริ่มต้นของการที่เราจะมองหาแสงสว่างเพื่อที่เราจะเดินจะได้เดินถูกทางเนี่ยถ้ามันรู้สึกว่ามันมืดมนเนี่ยเราก็จะดับความสัมพันธ์เลยทันทีมันจะเป็นประมาณนี้ส่วนใครที่แบบโอ้ยมีปัญหากันละหองละแหงมาตลอดเวลาเลยนะคะแล้ว เรารู้สึกว่ามันถึงเวลาสำหรับการที่เราให้โอกาสเขามาเยอะแล้ว มันถึงเวลาสำหรับการตัดสิน มันถึงเวลาสำหรับการที่เราทั้งคู่คงไปกันไม่รอดต้องรับกรรมในความสัมพันธ์นี้ ก็บ่งบอกว่าในสิ้นปีนี้นะคะธันวาคมนี้มีโอกาสที่จะจบกันได้นะ ก็ต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ด้วยเนาะโอเคค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ขอบพระคุณอีกครั้งจริงๆสำหรับการรับชมรับฟัง หากชอบในการอ่านไพ่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามมาไว้ เป็นกำลังใจให้กับไฮในคลิปต่อๆไปด้วยนะ หรือนะคะถ้ารู้สึกว่าอยากจะดูดวงส่วนตัว แปะลิงก์เอาไว้ให้แล้วนะคะ Line Facebook Instagram ติดต่อกันเข้ามาได้ในทุกๆช่องทางเลยนะคะ Line มีแอดด้วยนะ @hytarott วันนี้สวัสดีค่ะ